เอาละครับผม สวัสดีครับตอนนี้ฮะเรากำลัง คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราอยู่ Roblox นะครับใน map อ่า Killer Survivor นะซึ่งเปิดมาเนี่ยผมก็ อ่า เข้าเข้าเกมเลยนะโดยที่ไม่ต้องรอนะเราก็มาดูกันในเกมเลย ซึ่ง map นี้เป็น map ที่ผมชอบแบบหนึ่งเนี่ยมันสนุกดี ผมว่าจะไปช่วยเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว เพื่อนโดนแล้วครับ เพื่อนโดนแล้ว เราจะไปช่วยเขา เฮ้ยแต่เหมือนมันอยู่แถวนี้นะผมจะไปช่วยเขา ผมจะไปช่วยเขาผมจะไปช่วยเขาโอเคผมช่วยได้ หนีครับหนีมีคนหนึ่งโดนโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ตายเอ้าเฮ้ยโดนเพื่อนชุบโดนเพื่อนชุบอย่างรวดเร็วฮะหนีเอามันมาอีกแล้วโอ้ โอ้โอ้ โอ้มันเป็นสีแดงอะเวลาเจอ แล้วแบบมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ผมจะต้องหนีแล้วเอ้ยเหมือนเขาเหมือนเขาไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วนะ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับผมในเวลาที่เขากำหนดมาถ้าเรารอดได้เราจะชนะครับผมโอเคผมเข้ามาในห้อง เขาเรียกอะไรอะ ช่องแอร์ช่องแอร์อย่ามาแถวนี้นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยตกใจ ตกใจเสียงตู้ หวังว่าเขาโอ้โหเขาอยู่ทางเขาอยู่ทางนู้นเขาอยู่ทางนู้น เราไปช่วยเพื่อนไหม เฮ้ยมีคนช่วยเขาแล้วครับ ไม่ต้องกลัว เราคนละตู้คนละตู้เลยอุ้ยผมไม่เห็นนอกตู้อ่ะ เออเห็นเยอะเห็นเยอะ เพื่อนผมอยู่ตู้ไหนตู้หนึ่งนี่แหละ ไอตัวผู้หญิงเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ <laughs> ผมลุ้นก่อนผมอยากออกไปเก็บของมากเฮ้ยมีคนเข้ามาหนึ่งคน ตอนนี้เพื่อนเราโดนจัดการไปสองคนแล้วครับตอนนี้เหลืออีกสองนาทีถ้าเรารอดไปได้ เราก็จะผ่าน เราก็จะชนะผมออกไปดีกว่าเฮ้ยไปช่วยเพื่อน เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไปช่วยไปช่วยไปช่วยโอ้โหโดนหลายคนอย่างนี้ เราต้องพยายามช่วยเพื่อนนะครับผมโอ้ผมไม่รู้จักทางแมปเออเพื่อนไปช่วยแล้ว เพราะว่าถ้าเพื่อนรอดเยอะเราก็มีโอกาสรอดเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนโอ้โหมันอยู่นี่ ชิบหายละ เขาเฝ้าเลยครับผมเขาเฝ้าเลยฮะ เขาเฝ้าเลยฮะผมต้องหนีก่อน โอ้โหผมโดน อุ้ยไอ้นี่มันเฝ้าเลยอะ ไปดูหาเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ตรงนู้น Help me Help me ผมไม่มีใครช่วยผมเลยครับโอ้ใจดำอ่ะ โอ้ตาย ผมไม่น่ามาช่วยเขาเลย โอ้โหผมวิ่งมาช่วยเขาแล้วไม่มีใครตามมาช่วยผมเลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเล่นดีไหม อืมฆาตกรไม่น่าจะฆ่าได้หมดหรอก อยากไปดูเพื่อนเล่นอะดูตรงไหนวะ เออ อ้าวอันนี้ไม่ใช่บ้านเรา ผมจะไปดูเพื่อนเล่นดูตรงไหนวะ โอเคดูไม่เป็น งั้นเราเดี๋ยวรอจบตานี้เราเริ่มตาใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักตาสองตาแล้วกันนะเฮ้ยนี่ไง โอ้ผมบอกแล้วว่าไม่สามัคคีกันเลยอะไม่ค่อยมีใครช่วยกันเลยครับเกมนี้ดูดิ แอบแอบอย่างเดียวเลยน่ะ โอ้โหมึงตู้เดียวสองคนเลยโอ้โหโดนดิ ดูครับตู้เดียวมัน <laughs> มันแอบอยู่สองคนเลยครับนั่นเรียบร้อยผมว่าฆาตกรชนะแน่ตานี้ เรียบร้อยโอ้ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วครับเฮ้ยมีคนผ่านมีคนผ่านแน่เลยเอ้าโอ้โหแม่งโคตรฉลาดอะไอเนี่ยรู้เฉยว่าเขาอยู่ในห้อง ในเนี้ยเฮ้ยแต่มีคนรอดออกไปได้ครับ มีคนรอดไปได้ เอ้าไอ้นี่ตายเรียบร้อยน่าจะจบเกมแล้วครับ round over โอ้โหรอดหนึ่งสองสามสี่คนเอง ฆาตกรจัดการไปได้แปดคนนะฮะโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาเกมถัดไปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูกันไป อ่าเหมือนจะสุ่ม killer ครับผมว่าใครจะได้เป็น killer ฮะอ่าไม่ใช่เราครับเป็น ชายป่ะชายอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยเอ้ยเขาตัวน่ารักจังเลยครับผม เป็นใส่ชุดหมี map นี้โอ้โห map นี้ผมบอกเลยว่ายากอ่ะมันไม่ค่อยมีที่ให้แอบอะครับผม โอ้อะแต่ ยากยังไงก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับเราจะไปแอบอยู่ไหนก่อนดี ข้างบนนี้ฆาตกรโดดมาฟันได้เลยนะผมเคยโดนมาแล้ว โอเคเราอยู่ในนี้ก่อน แอบดูอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันครับ มาแล้วฮะฆาตกรมาแล้วฮะ เวลาห้านาที เราต้องรอดไปให้ได้ครับผมในเวลาห้านาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายประตูจะเปิดนะครับผม จากที่ผมสังเกตดูนะ มาแล้วนู่น นู่นมาแล้วนู่น ไอ้นี่เฝ้าไหมไอ้นี่ไม่เฝ้าครับ อยากไปช่วยอะแต่เมื่อกี้ก็แบบ เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมมันโดดขึ้นมาได้ เฮ้ย เราจะไปเฮลเขาดีไหมมันเฝ้าอ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะเพื่อนเขาเฝ้าอ่ะ เฮ้ย เออมีคนไปช่วยแล้ว โอ้ผมแอบอย่างเดียวเลย เฮ้ยผมแอบอยู่งี้ผมก็ผ่านดีงี้ เออ ถ้าเจอฆาตกรเฝ้านี่คือแบบโหยากนะ ถ้ามันเฝ้าแล้วแบบเฝ้าให้ตายทีละคนทีละคนเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ น่าจะช่วยยากกว่า เดี๋ยวผมต้องดูเชิงก่อนนะฮะเหลืออีกสามนาทีเฮ้ยผมจะยืนอยู่บนนี้ตลอดเลยไม่ได้ โอเคผมลงไปบู๊เลยไหม อุตส่าห์ขึ้นได้ ว้า มึงมาพอดี ช่วยครับช่วยครับช่วยเออเรียบร้อยรอด ผมเห็นเขาโดดโดดอยู่ตรงนู้น มามาแล้วไปดีกว่าฮะโอ้ยโอ้มันกระโดดสูงมากฆาตกร เฮ้ย เหมือนเพื่อนเราโดนละช่วยก่อนช่วยไอ้นี่ก่อนเออเออ โอ้ฆาตกรมันโหดมาก อุ้ยล้มไปล้มไปเยอะเลยครับผม เอาต้องวิ่งวิ่งออกห่างกันนะครับผมเพราะว่าถ้ามันเฝ้านี่ถ้าเรายืนใกล้ๆกันเพื่อนจะช่วยเราไม่ได้ ช่วยผมหน่อย ช่วยกูหน่อย เก็บของได้ไหมอ่ะเก็บได้เฉย เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเลย อีกสองนาที โอ้โหอะไรวะเฮ้ยมาไม่ทันนะโอ้โห โหอะไรอ่ะไม่ช่วยเราเลย เสียใจอ่ะเพื่อนไม่ช่วยครับเดี๋ยวไปไปนั่งดูก่อนครับไปนั่งดูเขาก่อน ว่ามีใครเหลือรอด ฆาตกรเลเวลหกสิบหกเลยนะครับคุณผู้ชม โหดมากดูดิ โอ้ไล่ฟันใหญ่เลย เห็นไหมพอเหลือเพื่อนน้อยแล้วไม่ไม่มีใครมาช่วยได้อะ ดูมันวิ่งหาใหญ่เลยครับ อ่ะอยู่ในตู้โอ้โหคนนิ่งๆเลย เงียบกริบเหลือกันสองคนเอง โอ้โหมันไม่ช่วยกันเลยครับผมแล้วมันจะรอดได้ไงฮะอย่างเงี้ย มันก็แพ้ดิ เรียบร้อย ประตูเปิดไหม ประตูน่าจะเปิดแล้วนะ แต่มันยัง ผมว่ามาแล้วไอ้นี่มาแล้ว แต่เหมือนฆาตกรจะไม่สนใจกล่อง หรือยังไงหรือมันคิดอยู่ว่าเอ๊ะมีตรงไหนให้แอบอีกวะ ยังไงฮะ ยังไงฮะ อีกแค่หนึ่งนาทีเองนะประตูน่าจะเปิดแล้วหรือเปล่าไอ้นี่ก็ยังนิ่งอยู่มึงอยู่ปะเนี่ย เอ เอฟ เค ปะเนี่ย ผมว่ามันไม่อยู่ว่ะ บอกฆาตกรเลยดีไหม มันอยู่บนบ้านหลังนู้นนะเพื่อนไปฆ่ามันเลย โอ้ฆาตกรเลเวลหกสิบหกครับคุณผู้ชม แสดงว่ามันเล่นแบบนี้จนแบบจนเชจนชำนาญแล้วอ่ะ เออประตูยังไม่เปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าเขาคงรอแบบนาทีสุดท้ายถึงจะออกมา เปิดไหม น่าจะเปิดแล้วฮะ ตอนนี้ประตูนั่นไง วิ่งแล้วเอ้าโดนเรียบร้อย โดน มาขออีกเกมหนึ่งแล้วกันครับโอ้โหฆาตกรฆ่าเรียบ <laughs> โอ้โหโคตรโหด โอเคเดี๋ยวขออีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันครับไป เฮ้ยเหมือนมีใครอะมาเทรดของให้ผมเฮ้ยเขาให้เหรอหัวใจดีจังเลย อ๋อเห็นผมกากเขาให้ของมาฮะ ผมได้เหรอ เฮ้ยมีคนให้ของผมด้วย ดีจังเลย เฮ้ยผมอยากลองเป็นฆาตกรสักเกมหนึ่งดูอะไม่เคยได้เป็นเลย มาโอ้โห โอ้โหตัวอะไรวะน่า โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เราเก็บของก่อนแล้วกัน โอ้โหมัน ดูมันแบบ มันเหมือนมันจะโหดมากๆเลยนะ ดูแล้วเหมือนโอ้โหมาแล้วมันมาแล้วครับ ฆาตกรมี skill ไหมเฮ้ยโดนแล้วหนึ่ง วิเร็วเกิน เขาเห็นผมไหมน่ะ เห็นว่าไปแล้วกู ไม่มีใครไปช่วยเลยผมอยากไปช่วยเขาอ่ะ โอ้ ช่วยเลยแล้วกันโอ้โห ผมไม่เห็นฆาตกรอ่ะว่ามันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ยผมจะไปช่วยเพื่อนอยู่แล้วเอาต้องคานออกครับ คานออกไปที่ไหนก็ได้ที่มันห่างๆกันน่ะอย่าอยู่ใกล้กัน โอเคเพื่อนหิวแล้วโอเคผมหนีครับจังหวะนี้ หนีก่อน หนีก่อนเดี๋ยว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 กลับมา เราจะกลับมาแน่นอนโอ้โหมันมาแล้ว นี่ไงโอ้โห มึงก็เก่งเกินดูมันไล่ฟันผมสิ ดูมันไล่ฟันผมสิคุณผู้ชม ดูมันไล่อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป อย่าวิ่งไปทางนั้น ไปแล้วฮะ อูตายไปสอง โอ้ห้องน้ำอุ้ยอันนี้ไม่มีทางหนี เราต้องหาแบบ มุมที่มันหนีได้ โอ้โหบ้า มาช่วยเพื่อนไม่ได้อย่าไปอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น โอ้ ว้า หนีกันนะ หนีแล้ว เออ โอ้โห จะรอดอยู่แล้วเชียว มันจะมีใครมาช่วยเราไหมเนี่ย เรียบร้อยไม่น่ามีแล้วฮะ โอ้มันเฝ้าด้วย เออโอ้โหไม่เคยรอดเลยอ่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ฆาตกรเก่งเกินอ่ะ เฮ้ยเราเปิดกล่องได้ อุ้ยเสียเก้าร้อยนี่หว่าเปิดไม่ได้บ้าเอ้ย เราขายเลยแล้วกัน ขายไปเลยไหมขายเลยดีกว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเราก็เปิดไม่ได้มันต้องมีเก้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวไปดูผู้เล่นที่เหลือครับผม ดูเหลือกี่คน สองคนเหลือสองคนนะ ตอนนี้ก็คือไอ้นี่อีกแล้วไอ้แอบทั้งเกมเนี่ยมึงไม่เคยช่วยใครเลย โอ้โห เจนนี่เจนเหรอเจนสองพันหก ไอ้นี่ก็แอบในช่องแอร์ฮะ คือจังหวะนี้ต้องแอบใครแอบมันแล้วจังหวะนี้ไม่สามารถไปช่วยใครได้แล้ว โอ้ย ไอ้นี่ก็โอ้โหของมันอย่างโหดอะดูดิ ไม่รู้ว่าโหดหรือไม่ไม่โหดแต่ว่าที่ดูดูเหมือนจะโหดมาก <laughs> มันมันมันของเติมอะของมันโคตรเท่อะดูดิดาบมันก็เรืองแสงแล้วอะ โห เขากำลังคิดอยู่หรือเปล่าว่า มันจะอยู่ไหนกันอะไรอย่างงี้ไอ้นี่ก็นิ่ง นิ่งเลยฮะ ดูฮะไอ้นี่ก็ ยังอยู่ช่องแอร์ไอ้มันออกมาแล้ว เขาจะเตรียมตัวเข้าประตูนะ เหมือนประตูก็จะเปิดแล้วหลังมึงอะเพื่อน ฆาตกรรู้ไหมถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆแล้วฆาตกรจะรู้ไหมผมว่ามันรู้ไหมเนี่ยเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะ เหลือหนึ่งคน ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมาแล้วประตูเปิด เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวค่อยดูครับ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านั่นไง เฮ้ยรอดว่ะมันอยู่ใกล้ประตูมันฉลาด ชนะ เขาชนะคนเดียวอ่ะอีกคนนึงก็ตายไปครับ เรียบร้อยฮะอ่าฆาตกรสรุปผลว่าไง ฆาตกรกำจัดไปแปดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรอทำไม total kill แปด โอเค ก็เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของchannel เรานี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย